มิกค์ ทองระย้าโพสต์ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกนะแหม่งานนี้นะคะทางด้านของทั้งสองคนเนี่ยเลิกลากันไปแล้วค่ะมิกค์ ทองระย้าหลังจากอยู่นิ่งมาตลอดแทบจะไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวประเด็นอะไรแต่ก็ยังมีคนจับโยงเทียบกับอเล็กจนทำให้เจ้าตัวเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่ค่อยดีนักเมื่อชาวเน็ตยังไม่ยอมหยุดโยงค่ะทำเอาเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆจุกๆกันไปว่าเบื่อจังผมก็อยู่ของผมเฉยๆนะไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกนะครับหลังจากนั้นก็มีแฟนคลับและแฟนละครที่เข้ามาส่งกำลังใจอย่างล้นหลามอย่างไรก็ตามทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยล่ะค่ะ